วันนี้เรามีโปรแกรม นัดกันที่ ลานกลางเต็นท์นะครับ ก่อนอื่นเราเก็บของสัมภาระ ขึ้นรถเตรียมตัวออกเดินทางกันเลยครับ เดินทางจากบ้านไม่ไกลนะครับ ลานที่เราจะไปนะครับ อยู่เขตพื้นที่ของตำบลหนองรีครับ จังหวัดชลบุรี เป็นพื้นที่ที่มี ลานกลางเต็นท์เยอะแยะมากมาย มุ่งหน้า เดินทางอีกประมาณ สัก หนึ่งกิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงลานกลางเต็นท์ที่เราจะไปกางกันวันนี้นะครับ ส่วนลานที่เราจะกางกันวันนี้นะครับ ชื่อ ชลบุรีเมาน์เทนนะครับ เป็นลานที่เพื่อน หลายๆท่านนะครับ ได้มาสัมผัสกับบรรยากาศแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรา ขนของสัมภาระนะครับ ใส่รถเข็นที่ทางลาน มีจัดเตรียมไว้ให้ วันนี้ลานที่เราเลือกนะครับ จะเป็นลานโซนบน ได้พื้นที่แล้ว เราก็ปักสมอกันเลยครับ หลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จ ความโชคดีก็เกิดขึ้น กลายเป็นผู้ประสบภัยทันทีเลยครับ แต่หลังจากที่ฝนหยุดตก ฟ้าหลังฝน ก็ย่อมสวยงามเสมอครับ ต่อไปเราจะ พาชมพื้นที่ของลานกันนะครับ พื้นที่ของลานนะครับ จะแบ่งเป็น สามช่วงนะครับ ขั้นที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นพื้นที่ติดน้ำนะครับ ขั้นที่สองเป็นถัดขึ้นมานะครับ ส่วนขั้นที่สามคือจุดที่เรากางเต็นท์กันอยู่นะ ก็พื้นที่ใหญ่โตพอสมควรครับ ห้องน้ำจะมีสองฝั่งนะครับ ที่พักจะมีเพิ่มขึ้นมาคือแบบกระโจมนะครับ กระโจม พัดลม หนึ่งพัน บาทนะครับ พักได้สองท่าน กระโจมแอร์ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท พักได้สองท่าน ส่วน ถ้าจะเพิ่มบุคคลที่สามนะครับ คิดเพิ่ม คนละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ผู้พักต้องนำ ที่นอนมาเองนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ลานชั้นสองนะครับ สังเกตอยู่เป็นชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น เรือนะครับ เป็นบ่อเจ็ตสกีนะครับ เรือสามารถพายได้ฟรีนะครับ มีบ้านพักแพทั้งหมดห้าหลังนะครับ อันนี้ ราคาต้องติดต่อทางลานดูนะครับ ว่าหลังเท่าไหร่ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำส่วนที่หนึ่งจะแยกชายหญิงนะครับ มีซิงค์ล้างจานอยู่ด้านหน้าห้องน้ำ มีพื้นที่สนามเด็กเล่นของเด็ก นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เด็กแก้เซ็งได้นะครับ นี้จะเป็นลานชั้นที่หนึ่งนะครับ ริมน้ำนะครับ ส่วนวันที่มาเนี่ยเป็นวันที่ฝนตกพอดีนะครับ ก็จะเห็นพื้นที่ที่ ค่อนข้าง ชุ่มนิดนึงนะครับ เพราะว่าชั้นที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นดินซะส่วนใหญ่ ครับ ลานกลางเต็นท์ที่นี่นะครับ จะเป็นลานกลางเต็นท์ที่ ตกแต่งลานเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ แต่วิวบรรยากาศแสงแดดนะครับ ซึ่งได้พื้นที่ที่ติดกับบ่อน้ำบ่อเจ็ตสกีก็จะได้ บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนลานหญ้าก็จะเป็นด้านบน ขึ้นไปนะครับ ก็จะมีบ่อตรงกลางของลาน นี้เดี๋ยวเราจะพาไปชม ลานหินอีกหนึ่งลานนะครับ ซึ่งจะเป็นลานสำหรับคาแคมป์นะ จะเป็นลานด้านบน ตรงนี้นะครับจะเป็น ลานหินนะครับสำหรับ คาแคมป์นะครับ แล้วก็กางเต็นท์ได้นะครับ มีพื้นที่ใหญ่พอสมควรนะครับ มีสองชั้นนะครับ ชั้นแรกจะติดน้ำนะครับ ชั้นสองจะถัดขึ้นไปนะครับ สูงขึ้นไปข้างบน บรรยากาศฝั่งนี้ก็จะได้มุมมองอีก ด้านหนึ่งนะครับ แต่เป็นช่วงปลายปีก็จะร้อนหน่อยนะครับ เพราะพระอาทิตย์เปลี่ยนทิศนะครับ ครับ อันนี้ห้องน้ำจุดที่สองนะครับ จะอยู่บริเวณหลังลานโฟกซองครับสำหรับวันเสาร์จะมีโฟกซองนะครับ จะมี ห้องน้ำแบ่งชายหญิงนะครับ ด้านหลังจะแยกเป็น ห้องอาบน้ำฝั่งขวานะครับ ห้องสุขาฝั่งซ้าย จะเป็นชายอยู่ฝั่ง ซ้ายหญิงอยู่ฝั่งขวานะครับ ชัดเจนห้องน้ำ เยอะพอสมควรนะครับเพียงพอต่อนักท่องเที่ยวอย่างพวกเราแน่นอนนะครับ หลังจากที่พาชมลานนะครับพักหนึ่ง นะครับ ได้เวลาเราดริปกาแฟนะครับยามเช้านะครับ ต้อง ขอลาเพื่อนๆไว้ตรงนี้เลยนะครับกับกาแฟยามเช้าหนึ่งแก้วนะครับ ขอฝากช่องน้องใหม่ All New กินแคมป์ นะครับให้เพื่อนๆไว้คอยติดตาม คอนเทนต์ใหม่ๆกันด้วยนะครับ